อะไรอะไร
ก็ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ยู เกมเมอร์ แชแนล และ
NWKTV 100% ครับผม
วันนี้เราก็จะมาสู้บอสวิเทอร์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม่งสกปรกชิบหาย โอเค
มาเป็นแบบ
แต่ครั้งนี้เราจะสู้ทีเดียว2ตัวพร้อมกัน ไม่ได้เหมือนครั้งก่อนๆนะจ๊ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พร้อมยัง
อย่าเพิ่งแป๊บนึง ยังไม่ได้ปรับ เมื่อกี้สปินใหม่
ถึงหัวบอสแล้วก็
เดี๋ยว กระโดดป้า
เอ้ยอย่าเพิ่งนุกอย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้ปรับ
นะครับผมก็จะขึ้นมาบนบอสอย่างนี้นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาลืมมาเก็บบันไดนะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวขอปรับก่อน ผิด
ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับก่อนหน้าที่จะอัด มีอะไรมั่ง
เหมือนเดิมทุกสิ่ง
ไม่มีอะไรดูครับ แหมไม่มีอะไรจริงๆ
อะไร
พร้อมยัง
ทับคิวแม่งเลย
อย่านะ 1 2 3บัฟ
คิวเมื่อกี้ตัวนึงมันตันด้วย เฮ้ยมันยิงกันเองนะใช่ไหม
มันไม่ได้ยิงกันเองฟันมัน นุกเล่นอีกตัวนึงที่มันยิงแล้วเนี่ย คนละตัวคนละตัว คนละตัว
มันซ้ำกันแล้วนะมันซ้ำกันแล้ว
โอ้ยมันไม่อยากขึ้น มันไปเรื่อยนะครับผม ตูมกลายเป็นโกโก้คัน
เฮ้ยจะได้
ดีเจน
เก็บดิเก็บได้ไหมเก็บได้ไหม
ฟันมันฟันมันฟันมันแล้วก็เก็บฟันมัน
ได้ไหมครบไหม
ไม่รู้ดิ
โอ้แม่งเอ้ยลืมบัฟเลย โอ้ตอนนี้แพ้ น่าจะแพ้ถ้าจะแพ้ถ้าจะไม่รอด โอ้
อยู่กับเราของอ่ะ
ถ้าจะไม่รอดถ้าจะไม่รอดถ้าจะไม่รอด
โอ้ยจะตายแล้ว นุกเรากินแอปเปิลทองของนุกนะ
นัดเดียวจอดครับ
มา นี่นี่นี่ต่อยมันต่อยมัน ตบมันตบมัน ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าก็ต้องขอ
ไม่ใช่กันนะครับผม
ผม ตูม
ไหนของอ่ะ
อยู่กับเรา นี่นะครับผม Nether Star ทั้งสองอันนะครับผม
โอ้โอ้จะตาย
ลงไปข้างล่างลงไป นี่มันช่องเรา
แอปเตียง ฮะ เอาขุดอีกตีนนั่นน่ะ
และเราวันนี้เราก็จะมาแบบพิเศษไม่ใช่แค่บอสวิเทอร์
ใส่ไข่ด้วยแหละ วันนี้บอสใส่ไข่มา
เราจะไม่เอาเป็นบอส นั่นแต่สิ่งที่เราจะสู้คืออะไรครับ
ซอมบี้ไง
อ๋อ ได้ไม่ผิดคือซอมบี้ รังแกซอมบี้
เลือด 15,000 ช่วงนี้ก็ขอตัดถ้ามันน่าเบื่อ
ขอตัดแป๊บนึงนะครับ ก็มาเริ่มกันแล้วนะครับผม
อยู่ไหนล่ะครับผมระวังนะครับผม มันเดินไปแล้วครับผมไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังครับ
จะตีมันลงมาต่อไป
ไม่รู้
มันลงไหม
ไม่เห็นนะ มาเนี่ยมาเนี่ย
ไหน ทำดิสอง เอาดิ
ก็กดดิ ธนูเรากากนะ
ลงแม่
นี่นะครับผม
เออเอ้ย อ้าวอินเหรอ ไม่อินนี่หว่า
ลองดูในตัวดีๆดิ
สอง ไม่มีเด็กนะของผม ไอเกมเต็ม
เอ้ยยิงบับ
อย่าเพิ่งสู้ลงมาก่อน ไม่ทาง พลังของเราแค่หนึ่งนะ ระดับหนึ่ง
ต่อยคือตีนะ
ระดับสอง เป็นระดับหนึ่งอันนั้นระดับหนึ่ง
มันถูกทั้งหมดไม่ใช่ไหม
ในทางระดับสาม อ้าว ก็ของเรามันอันนี้อยู่แล้วอะไปดูในคลิปไป
ตบแม่ง ตบมันแล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็ตบอีกรอบนะครับผม ไอ้ครับมันลงมาไม่ได้อะ
อยู่แม่งโคตรขี้โกงอะขึ้นมาตีดิ ขึ้นมาตีดิ เอา แบบนี้อาการแหลกเล็กน้อย มันลงไปแล้ว
ก็ลงไปดิครับผม
ทาง อยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องนุกอะ ออกกันนะครับผม
เอาไว้
ก็ถ้าอยากจะดูตอนที่ผม ออกก็ไปดูช่องของนุกนะครับ
ใช่ไหม
แบบสดๆฮ้อนๆ
ตามมาตามมา ตามมาตามมา
ลากมันขึ้นมา
มันไม่ขึ้น โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
มันขึ้นบันไดไม่ได้อะขึ้นบันไดเป็นป่ะ
ซอมบี้โง่ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ปล่อยมันดิตีมันดิ
มันขึ้นมาไม่ได้อะ
ให้มันขึ้นมา ตีมันตีมัน ตีมันแล้วล่อตีมันตีมัน ตีมันตีมันตีมัน
เดินมาไม่
เอ้ยเราละ
ขึ้นไป ตีมัน
ลอยได้
มึงจะขึ้นไปดิ
ซอมบี้ลอยได้ปล่อยมันดิปล่อยมันดิอยู่
ไอสัตว์
ปล่อยมันปล่อยมัน
โง่เนี่ย
จังแม่ง อยู่แถวนี้ขึ้นไปข้างบน มันตลอดเลย อยู่ได้ไง
โซโล่ โอ้ยตีใคร
นี่ยูดมไข่ โอ้น้าน่ะน้าน่ะ น้าน่ะ ขอตัด ไฟช่วงใกล้ๆจะฆ่าเสร็จนะโยไป
ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับเราก็จะมาดูคุณนุกฆ่าโกเลมเลือด 5,000 ที่เขาเสกมาเอง เพื่อจะตบซอมบี้ให้เลือดเหลือน้อย นี่ครับ ถึงก็ต้องโกงยาเลยครับ
ไป
ไปกินนม
ไม่เอา เจ็บ ซอมบี้ก็ฆ่ายากพอแล้ว ดูชุดก่อน โอ้โห โอ้โห ลงมาข้างล่างนี่ชุดกูพังแน่นอน
เฮ้ย ซอมบี้ตัวไหนกันแน่วะเนี่ย
บอกว่าตัดก่อนไง ไม่เข้าใจเหรอ
ก็เราจะอัดกันจนกว่าจะถึง 11 นาทีแล้วก็ค่อยตัดนะครับ
มา อย่าเพิ่ง ขอทำชุดใหม่ก่อน ที่ล่อนะ มันไล่อยู่ใช่ไหม เออ นั่นแหละล่อไปทางอื่นกัน ไปชุดอื่นหน่อย
มาเนี่ยมาเลย มา ออกมาแล้วจ้าขึ้นไปแล้วจ้า
อ้าว ของเราอยู่ที่ไหน
มันก็อยู่ในห้องเนี่ย ตามมา come on come on จะตายแล้ว
กินดิกินดิ เออโง่เหรอ เดี๋ยวขอปรับเป็นเคที
มึงแน่จริงมึงขึ้นมาเลย เออมันไปหานุกแล้ว
อ้าว
น่าเสียดาย
เชี่ยแล้วเลย
มานี่คือห้องประลองของเรา ขอตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับผม กลับมาอีกแล้วนะครับ ต้องฆ่ามันต่อไปนะครับผม คว้างมาเลย
อ้าวไม่เชื่อ
รักษาแบบไม่เป็นเวลานะ
มันเหลือนิดเดียว รักษาแบบไม่เป็นเวลาก็ไม่เป็นเวลา
แบบมันจะไม่มีเวลาขึ้นใช่ปะ
เออ แต่อันเนี้ยมันโยนอะ โยนดิโยน อยู่มาเอาไปโยนดิ
ลงไปลงไป ต้องความโหด มันติดไฟเลยครับ ดาบใกล้พังว่ะ
ลงไปซ่อมมัน
ก็ขอโกงสักเล็กน้อยนะครับ อ้าว เดี๋ยว หมดเวลาในการอัดขอตัดแป๊บ
เฮ้ยเหลือ 1 นาทีอะ
โอเคครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับผม แต่ก็ตัดอีกครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ทำไง
ก็ดูดิ แม่งเอ้ย จะเก่งไปหน่อย นุก เย้ ฆ่าได้แล้วนะครับผม
เรา13
ก็กว่าจะฆ่าได้ดูครับ ต้องปิดตรงนี้ครับ มันอยู่แต่ข้างล่างนะครับ โอ้ กว่าจะทำให้มันมาได้
ไปดูก่อนนะ
ยากลำบาก
ออกแล้วนะ
งั้นก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมและช่องคุณนุกด้วยนะครับ ผม มันไปแล้วนะ บ๊ายบาย